ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะครับ ผมวิศวะชูจันทร์นะครับ เป็นตัวแทนของคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ ในการที่จะมาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ของ การทำนะครับ เค เอ็ม ตรงนี้นะครับ ก็คือ ต้องบอกว่า ในอดีตนะครับ คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยประสบปัญหาการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ของคณะเนี่ยที่มีความกระจัดกระจายแล้วก็ไม่เป็นระบบนะครับ ข้อมูลบางส่วนสูญหายหรือไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับในเวลาที่ต้องการ ทางคณะเนี่ยจึงมีแนวคิดในการพัฒนา ฐานข้อมูลกลางคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ คือเพื่อรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นนะครับในการบริหารอย่างเช่นข้อมูล เอส เอ อาร์ นะครับ คือคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ สื่อการสอนผลงานวิจัยนะครับ รวมไปถึงบริการวิชาการไว้ในแหล่งเดียวกันนะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลที่ทุกคนคุ้นเคยแล้วก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ เพื่อสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ คือ ทางคณะเศรษฐศาสตร์มองว่าการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยในระดับคณะเนี่ยถือเป็นกระบวนการสำคัญนะครับที่จะส่งผลต่อ ความมีประสิทธิภาพในการบริหารงานนะครับในการจัดทำรายงานนะครับการประเมินแล้วก็รวมไปถึงการสื่อสารภายในหน่วยงานนะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็คือคณะเนี่ยครับต้องการที่จะพัฒนาระบบฐานข้อมูลกลางของคณะเศรษฐศาสตร์ให้เป็นระบบเดียวนะครับที่เข้าถึงได้สะดวกนะครับแล้วก็เพื่อปรับปรุงการจัดเก็บเอกสารให้มีความเป็นระบบนะครับลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับในการตรวจสอบข้อมูลโดยผู้บริหารบุคลากรหรือหน่วยงานภายนอกนะครับ ก็คือเราจะมีฐานข้อมูลกลางให้ให้ทางผู้บริหารเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหรือ ดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อเสริมสร้าง ประสิทธิภาพในการจัดทำรายงานต่างๆของคณะนะครับ ก็แนวทางในการดำเนินงานและเครื่องมือที่ใช้ก็คือเรามีการเริ่ม ดำเนินงานตั้งแต่ปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยมี การใช้ OneDrive นะครับ แล้วก็ Microsoft Teams นะครับ โดยมีการ กำหนดนะครับคณะกรรมการฝ่ายต่างๆนะครับ มีการจัด Channel จัดห้องแล้วก็ กำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึง ข้อมูลในแต่ละประเภทนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อเพื่อความเป็น privacy ของข้อมูลด้วยนะครับ ก็คือไม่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 ได้ให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิ์ทุกๆทุกๆข้อมูลของคณะนะครับ ก็จะมี บุคคลที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนั้นๆในการเข้าถึงนะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บฐานข้อมูลต่างๆนะครับ เช่น เอส เอ อาร์ นะครับ สื่อการเรียนการสอนผลงานวิชาการนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงฐานข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ อาจจะอย่างเช่นสื่อการสอนที่เราบริการต่างคณะเองครับ มันจะมีสื่อการสอนที่ที่เป็นสื่อการสอนกลางที่ทุกคนสามารถ เข้าถึงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ สื่อการสอนเดียวกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความสะดวกที่เกิดขึ้นของคณะนะครับ ฐานข้อมูลในด้านต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเราก็จะมีฐานข้อมูลรายงานการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ มีฐานข้อมูลของคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เช่นคณะกรรมการการวิจัยคณะกรรมการ วิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีฐานข้อมูลเอกสารและสื่อการเรียนการสอนนะครับ ฐานข้อมูลผลงานวิจัยของคณะนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าใครมีผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ก็สามารถที่จะแชร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ทุกคนก็สามารถเข้าถึง แล้วก็ผู้บริหารก็สามารถที่จะ เห็นผลงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประเมิน เค พี ไอ ได้ด้วยนะครับ ก็มีฐานข้อมูลกิจกรรม แล้วก็โครงการบริหาร บริการวิชาการต่างๆนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดการความรู้นะครับ ก็บุคลากรก็สามารถเข้าถึง ข้อมูลได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ลดการถามนะครับ ลดการค้น ลดเวลาในการค้นหาเอกสาร ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลนะครับ หรือความไม่เหมือนกันของข้อมูลอย่างนี้นะครับ สนับสนุนการเขียนรายงานประจำปี เช่น เอส เอ อาร์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการแต่ละฝ่ายนะครับ ผ่านการเข้าถึงข้อมูลร่วมกันนะครับ ส่วนปัญหาอุปสรรคก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของ ไฟล์นะครับ บางไฟล์เนี่ยก็อาจจะมีชื่อยาวจนเกินไป จนไม่สามารถเปิดใช้งานได้บางอุปกรณ์ แล้วก็อันนี้ก็จะต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องของการกำหนดการตั้งชื่อไฟล์นะครับให้ให้เหมาะสมแล้วก็เข้าใจง่ายกระชับนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการ สำรองข้อมูลไว้ในรูปแบบอื่นๆ อย่างเช่น มีการบันทึกลงฮาร์ดดิสก์ด้วยนะครับเผื่อมีเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีปริ้นเป็นกระดาษเก็บไว้นะครับก็ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะ อาจารย์ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าถึงได้โดยทางแอดมินของคณะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ คณะเศรษฐศาสตร์ครับผม ขอบคุณครับ